สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Friday Night Funkin' ใน mod แม่ชี แม่ชีหรือเปล่า แม่ชีนะครับ วันนี้ผมจะเล่นมาเล่นให้ดูนะครับ แต่ผมไม่รับประกันว่าผมจะรอดหมดนะครับ <laughs> แต่ผมจะลอง hard เพราะว่าผมอยากลองไปในเพลงที่เล่นต้องเล่นในโหมด hard เท่านั้นครับ จุดจุดจุดเอาเถอะนะ คืนนี้ต้องเป็นคืนที่ดีแน่นอน จุดจุดจุดคราวนี้เธอมาที่นี่ได้ไหม แต่พอดีฉันมีแขกน่ะ จริง วันนี้เป็นวันที่ดีนะ นายมาที่นี่ได้ไหม จุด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 เธอนะ อย่าเพิ่งงอนสิ จุดจุดจุดฮะแค่มาที่นี่ละกัน คืนเนี้ย เดี๋ยวค่อยเจอกันพอดีฉันมีแขกน่ะ ขอโทษที่ขัดจังสวัสดี ฉันขัดจังหวะพวกเธอหรือเปล่า บีปีโป้ป่าฉันและแฟนของฉันน่ะกำลังหาห้องน้ำอยู่น่ะ อ๋อ ฉันว่าพวกเธอสองคนเหมาะกับที่นี่มากเลยนะ บีป้าป้าป้าฮะ ฉันไม่รู้นะว่าเธอพูดว่าอะไร แต่มาอยู่ที่นี่ด้วยกันสิ มันดีนะจิกี้
3, 2, 1, go!
เร็วอยู่นะเนี่ยบอกเลยว่ามอดนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ แม้แต่ easy ผมยังไม่เคยผ่านเลยเด็ก คือแม่ชีมันก็ยากอยู่นะเนี่ย ยาก แต่ว่า ไปเล่นในโหมด normal โอเค normal normal ไม่เอา hard และยากเกิน ก็ไม่ต้องอ่านแล้วนะคะ โกฟัน โกเฟนหัวหงิกเลย เมื่อกี้ อุ๊ยทำไม มันมีรอยแบบนี้ด้วยคะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะเนี่ย พอกดถูกมันจะกลายเป็นแบบมีแสงเหรอ เท่านี้แหละยาก มันก็ยังตายอยู่ดีอ่ะ แค่เพลงแรกมันตายแล้วว่า สงสัยต้อง เปลี่ยนคนแล้วแหละ มาปิโก้มาแทน <laughs> ปิโก้มาสู้แทน อันนี้ไม่ได้ลงมอสซ้อนนะ อันนี้เข้าไปในโหมด ที่ทำให้โกงเกมได้ แต่อันนี้ไม่ได้โกงแล้ว อันนี้แค่เปลี่ยนเป็นปิโก้ เกือบตาย ปิโก้ <laughs> บอกเลยว่าพอเล่นปิโก้แล้วชำนาญเหรอ เปล่าเลยครับ เดี๋ยวปิโก้ก็มีเงาเหรอ มา ปิโก้ ปิโก้ตาย <laughs> ปิโก้หาย ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไง เอาละ พวกเธอ ต้องอยู่ที่นี่ มันจะทำให้สนุกมาก คราวนี้ฉันไม่ไว้ชีวิตพวกเธอแน่ ปิ๊บปั๊บปิ๊บ
3, 2, 1, go!
ก็ยังอยู่ขีดกลางอยู่ โปปีป้าปาปีโตปีโปโปดโปด จบยัง ไม่จบ ทุกคนรู้ไหมว่าผมเนี่ย มี YouTube อีกช่องชื่อว่า ก้อยคิตตี้นะครับ ฝากไปติดตามหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดังหรอก ดูเหมือนถ้ายังไม่จบแต่ดันมาไกลแล้ว ดันมาพอประมาณนี้น่าจะรอดอยู่ โอ้ no ท่านนี้ระดับฮาร์ดมันมาอีกตัวหนึ่งนะ โอ้ เพลงที่3สวยแล้วไง สวยแล้ว รับมา เร็วๆแล้วค่ะ จุดจุดจุด ในที่สุดเธอก็มา จุดจุดจุด ฉันขอโทษรับ แต่ทุกครั้งที่เธอมาเธอจะเห็นฉันเป็นแบบนี้ จุดจุดจุด นั่นโอเค มันคือหน้าที่ของฉันที่ต้องไปจัดการพวกนั้นน่ะ พวกนายมีสองทางเลือก ระหว่างหนีออกไปหรือจะมาอยู่ร่วมกับพวกเรา แต่ดูเหมือนว่านาย จะ อะไรนะ จะ ไม่ยอมเหรอ ไม่ยอม แต่ but you the list to put อะไรไม่รู้ค่ะ ปั๊บปั๊บปีป้า ฉันชื่อว่า ลาฟ และนี่น่าจะเป็นชื่อสุดท้ายที่แกได้ยิน บางทีฉันอาจจะ แค่หักขานายก็ได้ หรือไม่ก็ทำลายทั้งตัวนาย อ้าว และเจ้าโกเฟนนะ ไปก่อนเลย ไม่ถึงฉันจะตายก่อนนี่แหละ อันนี้ไม่ได้ใช้มอดอื่นเลย <laughs> ใครมันจะกดได้อะ นี่ใครมันจะกดได้อะ ปีปราปาปราปาปรีปาปรีปรา โหดมากนะ รับนาย รังแกฉันหรือเปล่าเนี่ย ลาฟอย่าถามเลย ผมไม่ผ่านด่านนี้เลยนะ โอ้พระเจ้า พระเจ้าหนูตายเลยค่ะ หนูตาย วันนี้น่าจะไม่ผ่านนะเนี่ย ดู ทรายมาขนาดนี้ใครมาจะกดนะ
Three, two, one, go!
ลาฟ ลาฟ โทษที ฉันขอใช้ตัวช่วย ขอใช้ตัวช่วย ขอใช้ตัวช่วยเถอะได้โปรด ให้ดูดิได้ไหม มันจะผ่านดิ ไม่ผ่านนี่ตายดีกว่า เขายังชั่วนะ มันก็ยากอยู่ดีปะ มันก็ยังยากอยู่ดีอ่ะ
Three, two, one, go!
ปีบาราบาราปีบีบปลาร้า บีบปลาร้า ต้องใช้ท่าบีบปลาร้าเลยนะ อ้าฮะ วันนี้ไม่รอดแน่เลย ว้านะไป easy ดีกว่าอ่ะ easy มันก็ไม่ต่างจากเดิมปะ แค่โน้ตน้อยลงแค่โน้ตน้อย ลงแต่ความเร็วเท่าเดิม easy ก็ตายจ้ะดูไม่โดด พลังลัฟนี่เพลงโดมิโนนี่ชัดๆบีป้าป้าบีป้าป้าบีป้าป้าบีป้า ตื้อดึนตึนตื้อดึนตึนตื้อดึนตื้อปีป้าป้าปีป้าป้าดีป้าป้าดีป้าป้าป้า ปีปะราปาปะราปีปีปะริปะริโดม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 ิโด น่ะ ตาย มันโหดไปแล้วนะ มันโหดยิ่งกว่าวิตตี้อีกนะเนี่ย วิตตี้ผมก็น่าจะตายนะเนี่ยตายตั้งแต่เพลงแรกอะวิตตี้ก็น่าจะไม่ต่างกันกับอันนี้ อยากจะร้องไห้จริงๆกับลัฟเนี่ย แม้แต่ easy มันก็ยังยากเลยโอ้ย ท่านพระเจ้าจงให้ ข้าผ่านไปเถิดนี่มันหมดนรกชัดๆ อ่ะ25 นาทีก็ไม่ผ่านดูนะ คลิปนี้น่าจะยาวประมาณ25 นาทีได้อะ ผมจะพยายามไม่ให้เกินประมาณ22 นาทีนะคะ ถ้าตายรอบนี้คือหยุด คือรอคลิปหน้าไปเลย คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอจบไปกับ mod แม่ชี ลาก่อน ลาก่อนของจริง สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ